สวัสดีครับ
เจลลิบินนะคะ
ว้าว Power ครับผม
ค่ะ วันนี้เรามาในงาน
อ่า Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับที่อ่า
ใช่ค่ะ
Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ครับกับบูธ Harley-Davidson
ค่ะ
นะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวา
ธันวาคม อ่า
นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูในงานว่าบูธของเรามีอะไรบ้าง
อ่า แต่ว่าเหมือนว่าบูธเราเนี่ย
กับ
ปีนี้ธีม black ใช่ไหมคะ สีดำ
Power of Black ครับ
โอ้โห
อ่า
บอก
วันนี้ก็คือพลังของสีดำเลยแหมผมชอบ
สุดๆอ่า
ผมชอบชื่อนี้มากนะฮะธีมงานคือ Power
แล้วเราก็แต่งตัวเนี่ย
กับพวกเรา อ่า
สีดำทั้งชุด
ใช่ แล้วก็กับพวกเราด้วยกับทีมงาน Power Station มาเดี๋ยวเราไปดูบูธทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้างในงานนะครับ
ค่ะ ไป
อ่ะ โบ
อ่ะ
ริบบิ้น ยังไงวันนี้เรามีรถอะไรบ้าง
นี่คร่าวๆเลยด้านหลังเราก็จะมีรถกาย เอส ที สีดำรถ เอ ที สีดำ แล้วก็ข้างหลังพี่ว่าวนะคะ จะเป็น Breakout
อ่านี่
นะคะ
ข้างหลัง
แฟตบอย
Fat Boy
บอกแล้วว่าเรามาในธีมดำนะคะสำหรับ
Power of Black นะครับก็ใครที่กำลังตามหา
ใช่
อาร์ จี เอส ที Low เอส ที หรือแม้กระทั่ง Fat Boy ที่งานได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเรามีอะไรอีก
มาอีกฝั่งค่ะพี่ว่าวฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม นี่เลย Sportster S
สีดำเช่นเคย
กับเครื่องยนต์ Revolution Max ครับข้างหลังก็
ค่ะ
Pan America และนี่ครับ
อ่า
Nightster เก้าเจ็ดห้า อาจจะแหลมสีแดงมาหน่อยนะ
แบบให้มีกิมมิกนิดนึงอ่ะลูกเล่นค่ะ
อ่านิดนึงหยอดไว้นะครับ ในกับธีมนี้แต่รับรองครับเครื่อง
อ่าฮะ
Revolution Max ทีเด็ด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ได้ข่าวมาว่า Revolution Max เนี่ย เอาไปลองแข่งในหลากหลายรูปแบบเลย
จริงปะเนี่ย
ได้รางวัลมายังไงเดี๋ยวลองไปดูกัน เพราะว่าเรามีทีมแข่งของเราด้วย
ค่ะ อ๋อ สุดยอด
ครับผม และฮะนี่ข้างหลังครับกับ
เสื้อผ้า
เอ แอนด์ แอล นะครับก็คือเสื้อผ้า
เออ
clothing ทั้งหลายนะครับ ใครมีรถแล้วยังมีอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆ มาดูได้นะ รู้สึกว่าราคาพิเศษด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไม่มีรถ แต่ก็มาซื้อเสื้อผ้าได้เหมือนกันนะคะ
ได้ครับ คือถ้ามาดูที่นี่แล้วยังน้อยเราสามารถเข้าไปดูในเพจของเราได้นะครับ ของ Power Station นะครับ
อ่า ค่ะ
เสื้อผ้ามีจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันที่แผนก พี แอนด์ เอ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเอาแผนก
ไป
พี เอ มาด้วย
ใช่
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แผนก Accessory
Part and Accessory
ใช่ค่ะ
รถเดิมเดินดีกว่าฮะ คือถ้าจองรถแล้ววันนี้นะครับ ดูของแต่งเพิ่มเติมได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่พอสามารถที่จะเข้าไปดูในเพจของเราได้นะครับ
อ่าฮะ
Power Station นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตอนนี้แผนก Part and Accessory ของเราเนี่ย
ยังไง
มีโปรโมชั่นลดอยู่สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
กับเดือนสุดท้ายของปีรีบครับ แล้วก็ไป เดี๋ยวจะพาไปดูของดีของเด็ด
สำหรับในงาน
ในงาน
โอ้โห
และไม่ใช่สำหรับในงานนะ ที่โชว์รูมเราก็มี นี่แหละทีเด็ดของงานในวันนี้
ค่ะ ซี โอ
สองพันยี่สิบสาม
อ่า
กับ New Road Glide ซี วี โอ เปิดตัวไปแล้วครับกับงาน Asia Harley Day นะครับ
อ่า
คือฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของ Harley Davidson นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะ ตอนนี้ ใครอยากเห็นตัวจริงมาที่งาน แล้วที่ Power ก็มีให้ดู กระซิบด้วยนะฮะ ลองขี่ได้นะครับ
ค่ะ โอ้โห พิเศษสุดๆสำหรับ Power Station ของเรา
ใช่ แล้วก็มีครบนะครับ ทั้ง Road Glide ซี วี โอ และ Street Glide ซี วี โอ นะครับ
ก็คือมีให้ดูทุกรุ่นเลย
มีให้รู้ให้ลองเลย
โอ้โห
และที่สำคัญครับ เรารถ demo ของเรานะครับ คือมาที่นี่อาจจะไม่ลอง demo นะ ไปที่ศูนย์ได้
ค่ะ อ่าฮะ
ลอง demo ครับ ทุกรุ่น ทุกตระกูลนะครับ
ค่ะ
เจอกับพวกเราได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกาไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ
ใช่แล้ว
ที่ Challenger Hall ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับทีมงาน Power Station นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวเราบอกต่ออีก
อ่า
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ